สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำคำสั่งใหม่นะครับที่อยู่ในโปรแกรม TopSolid 7.11 นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูในงานของ Drafting กันบ้างนะครับ ผมได้ทำการเขียนชิ้นงานขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการออก draft นะครับ แต่คราวนี้ปัญหาของผมนะครับก็คือ view นะครับที่ได้ทำการตัด section นะครับมันไม่ตรงกับ view main ด้านบนนะครับ ในโปรแกรมของเรานะครับจะมีคำสั่งที่ชื่อว่า alignment นะครับเป็นคำสั่งใหม่ ที่เอาไว้จัดรูปแบบ view นะครับให้ view ที่ตัด section นะครับมันตรงกับ view main นะครับเพียงใช้แค่ 2 คลิกเท่านั้นนะครับ มันก็จะทำการเด้งกลับมาเข้า view ของเราเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เมื่อเราทำการนะครับ เลื่อนขึ้นลงซ้ายขวานะครับ view มันก็จะเด้งกลับมาตำแหน่งที่เราตั้งไว้นะครับ ส่วนอันที่2นะครับ view อันที่ 2 ก็เหมือนกัน เราก็ทำการ alignment ให้มันเหมือนกัน โดยการอ้างอิงนะครับจาก view ทางขวาแล้วก็ view ทางซ้ายนะครับ หรือเราจะทำการ manual ก็ได้นะครับ โดยอ้างอิงจากจุดนะครับ แล้วก็อันด้านล่าง reference นะครับ ก็อ้างอิงจากจุดเช่นเดียวกันนะครับ เราก็เลือกเป็น manual นะครับ จากจุดด้านบนนะครับ ก็คลิกที่จุดด้านบนนะครับ มันก็จะทำการเด้งขึ้นมานะครับ คลิกขวาโอเคนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายดายมากเลยนะครับ แล้วก็อันด้านล่างนะครับที่เราได้ทำการ detail ไว้นะครับ เราก็สามารถทำการใช้คำสั่ง alignment ได้เหมือนกันนะครับ โดยการจัดเป็น manual นะครับ แล้วก็อ้างอิงจากจุดนะครับ reference นะครับ ในส่วนนี้อ้างอิงจากจุดนะครับ จุดทางด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็ทำเป็นจุดเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับปึ๊บนะครับ มันก็จะทำการขึ้นมานะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้จะทำให้เราสามารถจัดวิวใน Drafting ได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วมันจะไม่ดิ้นไปไหนนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการ alignment ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับ ลองดูใน entity ใน operation นะครับ มันก็จะทำการแจ้งนะครับในสถานะนะครับที่เป็น view alignment นะครับ เราก็สามารถที่จะทำการแก้ไขในจุดๆนี้ได้ด้วยนะครับ บางครั้ง alignment ของเราอาจอยากจะเปลี่ยนที่เราก็ทำการกดคลิกขวา edit นะครับ ในส่วนนั้นแล้วก็ทำการเลือกนะครับ เลือกต้องการจะย้ายจุดตรงไหนนะครับ แค่นี้เองนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ